ทั้งหลายมื้อนี้ได้ขอนแก่นมาซอยกันเท่าที่มาได้ผู้ใดผู้ทีมงานมาหลายกว่าทุกปีนะครับ ผมจำนงลือชาวันนี้ให้หมอลำขึ้นมารายงานตัว คุณพี่จินตนาปากไฟ ล่ำไปจบไปบางหันบางลาคืออย่างก็ค่ำ ที่ระบุครับ อ๋อที่ระบุตร อ่ารูปรออ่ะมารายงานตัวขึ้นมาทุกคน มื้อนี้รับบโดนนี่ตีสี่กันสันเด้ แม่เขาฟันคอนก็ได้เศร้าเด้ อ่ารายงานตัวแต่ละคน
อ่ะดิฉัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันหมอลำรัศมีอะไรลักษ์ค่ะ บ้านหนองแวงเท่านี้แหละค่ะ ไก่ไก่บ้านหนองแวงนี่ละซอยสวัสดีนี่แหละค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมหมอลำเสถียรล่มพลอยู่บ้านน้องรุปปัจจุบันนะครับ ตะกี้ก็อยู่นี่ละไกลๆ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันหมอลำพัสราดาวคะน้องค่ะอยู่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นอยู่ในตลาดของเฮานี่แหละค่ะ
ครับสวัสดีครับกับผมไพศาลหน่อยปืนกลครับ แตะกอนก็อยู่นี่ละเลาะซอยลงไปนี่ละ อ่ะตอนนี้อยู่คุยเชียงครับพี่น้องอยู่คุยเชียงตำบลหนองบัวเป็นหนองไส้ หมอลำมันทองหน่อยดาวสวัยครับผมมีโอกาสมาขอบคุณนะพี่น้องสวัสดีครับ
บ้านมีแต่หมอลำอยู่ไกลๆผู้นึงอยู่ขางทาด แต่เกี่ยวข่อยก็ยกขางทาดที่แล้ว นั่นเลาะนั่นพะนะ ไม่มีแต่หมอลำไกลๆยังวะ ผู้นึงก็อยู่เลาะนั่นผู้นึงก็อยู่เลาะเนี่ยโอ้หมอลำอยู่ไกล เสพาะเขามานั่นมาล่ะเขาพอมากเหมือดมากคำละบัดใดเขาอยู่ไกล กินเขามาแต่บ้านไผบ้านมัน เอามาลำจำนงหน่อยกับเมียป้ามาวันนั้นถ้าเฮียนเราก็ว่าอย่าไปกินเขาวัดเถาเปียงเพิ่นพะนะเจ้ากินอยู่นี่ละว่าซั่นทุกข่อยก็ศรัทธาคือกันละพะนะมาวันนี้มันก็คุ้มกินเขาอีกมาวันนี้ก็คุ้มกินเขาเอาเขามาหลายแถวบ้านนั่นนี่สนองไปใส่ก็พ่อแต่พ่อเขาก็สนองว่าเอาขอบคุณหลายๆเด้อจะมันอุ่นอกอุ่นใจมันเป็นม่านน้ำหอดของเจ้าอาวาสพุ่นน่ะเฮ็ดให้อุ่นอกอุ่นใจยังว่าอืมนี่ เออโอ้ยยังว่าเราไปใช้เรากับบ่ลืมหมอลำตัวเราเอาหมอลำเราเทศกับเทศม้วนม้วนไกลไกลไกลกันมีแต่คำฮะ
อย่าว่าอุ่นๆคือสิเป็นตะกไฟกวางใหญ่แต่ฉัน
บ่อุ่นอกอุ่นใจ อุ่นธรรมโอ้ยเพิ่นเทศนี่ว่าสันไหลปานน้ำโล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 ซ้ำหมอลำนี่วิ่งไปกันข้างข้างวิ่งไปไกลๆเลยหมอลำสู้บ่ได้ โอ้ยคำเพิ่นคำพังพังเผยพญานี่เพิ่นใกล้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 กันบ่ปัดโต บ่ต้องไปเอาวัดอื่นมาเทศยากดอกวัดเฮานี่อุ้ยเลิศละละเนาะแม่นบ่อ่ะต่อไปหมอลำผู้ชายสิลำบัดนี้